โดเรมอนกูได้ศูนย์คะแนนวิชาประวัติศาสตร์อีกแล้วอ่ะ
โหยตะมึงนี่แม่งจริงเลย
มึงมี time machine ไม่ใช่หรอมึงพากูไปดูยุคก่อนประวัติศาสตร์ดิ
อ่าได้ได้ได้เดี๋ยวกูพาไปรอแป๊บตากเกงในอยู่ นี่คือยุคหินใหม่ไงล่ะโนบิตะ
โอ้ มีคนเยอะแยะไปหมดเลยมีบ้านด้วย
อ่าโนบิตะเดี๋ยวฉันจะให้ของพิเศษนายบางอย่างนะ นี่ เครื่องอ่านสไลด์ PowerPoint เป็นเสียง monotone โง่ๆ
ยุคหินใหม่ มนุษย์มีการพัฒนาด้านสังคม ความเป็นอยู่ และสติปัญญาสูงที่สุดในยุคก่อนประวัติศาสตร์ จิตรกรรมและประติมากรรมไม่เด่นชัด แต่มีความเป็นสัญลักษณ์มากขึ้น มีการวาดลวดลายบนร่างกาย หน้ากาก โล่ และเครื่องใช้ต่างๆ และนอกจากนี้มนุษย์ก็มีการเริ่มตั้งถิ่นฐานเป็นหลักเป็นแหล่ง ศิลปะโดดเด่นที่สุด คือ การสร้างอนุสาวรีย์หิน โดยแบ่งออกเป็นสี่ประเภท คือ หินตั้ง เป็นแท่งหินสูงตั้งโดดเดี่ยว อลิกเมนต์ เป็นหินตั้งหลาย ๆ อัน โต๊ะหิน หินสองแท่งหรือมากกว่าวางทับกันลักษณะคล้ายโต๊ะ โครมเลช หินตั้งที่วางเรียงกันเป็นวงกลม เช่น สโตนเฮนจ์
โอเคนะโนบิตะและนี่ก็คือยุคหินกลาง
เฮ้ยนี่มันชนเผ่านี่หว่า
ยุคหินกลาง ศิลปะในช่วงนี้ไม่ได้โดดเด่นมากนัก ชีวิตของมนุษย์ช่วงนี้จะมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น สามารถจัดการกับธรรมชาติได้ดีขึ้น ภาพวาดส่วนมากพบบริเวณชายฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียนของสเปน มีทั้งภาพคน ทั้งสัตว์ โดยลักษณะภาพจะมีการเคลื่อนไหวมากขึ้น และเน้นไปที่ภาพของคนมากกว่าสิ่งมีชีวิตอื่น ๆ จุดมุ่งหมายนอกจากจะสร้างงานเพื่อบันทึกแล้วยังเป็นการประกอบพิธีบางอย่าง โดยเกี่ยวกับดวงอาทิตย์และผู้หญิง ซึ่งถือว่าผู้หญิงคือผู้กำเนิดชีวิต
โอเค นี่ก็คือยุคหินเก่าไงโนบิตะ โอ้ในนี้มันมืดมากเลยมองไม่เห็นเลยเลยมอน อ่าแป๊บนึงนะเดี๋ยวกูหยิบไฟฉายก่อน
เฮ้ยเฮ้ยนั่นมันกอลัมน์นี่หว่ากอลัมน์เฮ้ย
เฮ้ยไอ้ตาไปไหนไอ้ตาไอ้ตา เฮ้ยไอ้ตาหายไปแล้ว ไอ้ตาโดนคนป่าแล้วขวาตัว เอานี่ไปวุ้นแปลภาษา
กูจะเอาโนบิตะไปสืบพันธุ์
ถ้ากูหาให้มึงได้ มึงจะปล่อยโนบิตะไปไหม
ถ้าเป็นคนที่เหมือนในรูปปั้นนี้ กูยอม
เฮ้ย นั่นมัน วีนัสแห่งวิลเลนดอร์ฟนี่นะ ว่ากันว่าเป็นงานประติมากรรมยุคหินเก่า ที่เป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ ต้องให้เครื่องอ่านสไลด์ให้ข้อมูลซะแล้ว
ยุคหินเก่า อยู่ในช่วงเวลา หนึ่งแสนปีถึง แปดพัน ปีก่อนคริสต์ศักราช มนุษย์ใช้ชีวิตเร่ร่อนตามที่ต่างๆ เพื่อหาอาหารและเลี่ยงภัยธรรมชาติ ไม่รู้จักการสร้างบ้านเป็นหลักเป็นแหล่ง อาศัยถ้ำเป็นที่พักชั่วคราวและกำบังอันตรายต่างๆ จิตรกรรม มีรูปแบบการเลียนแบบธรรมชาติ ท่าทางการเคลื่อนไหวของสัตว์ บ้างก็เชื่อว่าเป็นการทำพิธีเพื่อขังวิญญาณสัตว์ไว้ในภาพ บ้างก็ว่าเป็นพฤติกรรมการถ่ายทอดสิ่งที่เห็นเป็นภาพ สถานที่สำคัญได้แก่ ถ้ำอัลตามิรา ที่ตั้งอยู่ในประเทศสเปน ใกล้กับเมืองซานติยานาเดลมา และถ้ำลัสโก ซึ่งตั้งอยู่บริเวณหุบเขาทางตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศฝรั่งเศส
กูนึกออกคนหนึ่งได้ เดี๋ยวกูไปหามาให้มึงเอง
คุณโนบิตะคะ เป็นไรรึเปล่าคะ
อุกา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 
โอ้ขอบคุณมากนะไอ้มอนที่มึงช่วยกูอะ
ช่วงศูนย์บรรเทาทุกข์ผีในวันนี้นะครับ แขกรับเชิญของเราเป็นผีจากยุคเมโสโปเตเมีย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ารายการเราเชิญผีมาได้ยังไงนะครับ แต่ว่าขอเชิญคุณกิลกาเมสครับ
กรุณาพูดภาษาคนได้ไหมครับ ขมับสักทีดิ
เฮ้ยพี่พี่พี่ผมขอโทษขอโทษขอโทษโอ้โหตัวผมยิ่งเป็นหินอยู่ พี่ตบแรงผมก็พังหมดดิ
แล้วคุณกิลกาเมสมีเรื่องอะไรจะให้รายการเราช่วยเหรอครับ
คืองี้ครับ คือผมอ่ะเป็นชาวซูเมเรียนใช่ไหมแล้วชาวซูเมเรียนอ่ะเป็นอารยธรรมแรกพี่ มันเป็นอารยธรรมแรกที่ใช้อิฐในการสร้าง โดยอิฐเนี่ยเราทำจากโคลนรวมกับไม้ในการก่อสร้าง แล้วเราก็ทำสถาปัตยกรรมที่เรียกว่าซิกูแลตซึ่งเป็นศาสนสถานสำคัญมากเลยพี่ มันจะเป็นแบบขั้นสูงๆไปเหมือนภูเขาอะและแต่ละชั้นน่ะมีแบบว่าเฉลี่ยงโดยรอบเพื่อที่จะเดินขึ้นไปสู่ยอดได้ เพราะว่าพวกเราเชื่อว่านี่คือเส้นทางสู่พระเจ้าครับพี่ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือสุสานของกษัตริย์ชาวซูเมเรียนอ่ะมีสมบัติมากมายพี่ไม่ว่าจะเป็นมงกุฎเครื่องประดับ หรือว่าจะเป็นลาพิสลาซูลีที่เป็นแบบอัญมณีที่แบบว่านิยมมากในยุคนั้น งานจิตรกรรมของผมเป็นแบบว่าภาพวาดฝาผนัง แล้วก็ภาพวาดดินเหนียวอะพี่ เป็นแบบลายเส้นเรียบๆง่ายๆ ไม่ซับซ้อน ไม่เน้นรายละเอียดอะไรมาก แล้วก็ไม่มีมิติแสงเงาอะไรมาก นอกจากการวาดภาพแล้วเนี่ยผมก็ยังมีอักษรใช้นะพี่ ผมเรียกว่าอักษรคูนิฟอร์ม ผมประดิษฐ์มาเพื่อที่แบบจารึกเรื่องราวลงไปในแผ่นดินเหนียว โดยใช้ไม้ปลายแหลมครับพี่ ส่วนด้านงานประติมากรรมของผมนะ การประติมากรรมของผมนี่มีการสร้างแบบเครื่องปั้นดินเผานะพี่ แล้วก็มีแบบแป้นหมุนสำหรับทำเครื่องปั้นดินเผาโดยเฉพาะเลยพี่ นอกจากนี้แบบไม่ว่าจะเป็นประติมากรรมนูนต่ำนูนสูง ประติมากรรมลอยตัวที่สร้างจากสำริดอะผมทำหมด ส่วนมากแบบจะเป็นรูปเทพเจ้าพี่ เป็นเทพเจ้าแล้วก็พวกกษัตริย์อะไรหลาย ๆ อย่าง ซึ่งจะมีลักษณะคล้ายๆกันก็คือประสานมือไว้ด้านหน้าพี่ แล้วใบหน้าใหญ่ๆ แล้วก็มีหนวดเขาพี่ แล้วก็มีดวงตากลมโต แล้วก็แบบว่าในดวงตากลมโตโดดเด่นนั้นอ่ะ ก็จะมีในตาที่ที่ทำมาจากอัญมณีพี่ เนี่ย ผมมีขนาดเนี้ย แต่คนเข้าใจว่าผมเป็นอียิปต์ได้ยังไง อียิปต์มันมีดีกว่าผมยังไงครับพี่ ผมอยากรู้
อ๋อ โอเคครับ ถ้างั้นผมขอเชิญคุณริวเลยนะครับ
กิลกาเมช ดูจากวันเดือนปีเกิดและเลขทะเบียนบ้านแล้ว เขาเป็นคนหุนหัน และมีลางว่าจะเกิดการสูญเสีย และมีลางร้ายเกี่ยวข้องกับอุทกภัยและงู
อ่าคุณริวครับ กูเป็นชาวเมโส กูไม่มีทะเบียนบ้าน
ริวว่าคุณเป็นคนใจร้อน ดูจากที่ริวเห็นวิญญาณที่นั่งติดตามคุณอยู่
เออกูก็วิญญาณนะคุณริว กูเป็นผีเนี่ย กูอยู่ตั้งแต่สมัยเมโสแล้วมึงจะอะไร
ไม่ ไม่ ริวเห็นเป็นผู้หญิง
ตะกล้องหรือเปล่าครับคุณริว
คุณผู้หญิง คุณจะออกหรือไม่ออก
ม้าหรือโคเคนครับคุณริว
ริวว่าเราคงจะคุยกันไม่รู้เรื่อง
เออ กูคิดเหมือนมึงกันริว
ริวจะเข้าทรง
เป็นเงี้ยบ่อยระวังโดนตำรวจจับตรวจเยี่ยวนะ
ผมไม่เคยเห็นเขาเป็นแบบนี้มาก่อนเลยครับตั้งแต่กัญชาถูกกฎหมายอ่ะ คุณริวโอเคไหมครับ
กูไม่ใช่ริว กูคือฟาโรห์
โอ้ กูว่าจบเทปนี้ได้ตรวจเยี่ยวแล้วล่ะ
มึงอย่ามาปากดีอารยธรรมแม่น้ำไทยๆติดๆของมึงอะยังยาวสู้อารยธรรมแม่น้ำไนล์ของกูยังไม่ได้เลย อียิปต์เป็นอารยธรรมที่ตั้งอยู่บริเวณแม่น้ำไนล์โดยชาวอียิปต์มักสร้างศิลปะเกี่ยวกับความเชื่อเรื่องเทพ ความตุย และการจุติต่างๆ สะท้อนให้เห็นถึงภูมิปัญญาด้านการดองศพ และอีกสิ่งสำคัญก็คืออียิปต์มีเหมืองทองคำ ส่วนด้านสถาปัตยกรรมของอียิปต์ได้แก่สุสานฝังศพ ซึ่งมีตั้งแต่ของประชาชนไปถึงถึงกษัตริย์ ซึ่งมีความวิจิตรพิสดารใหญ่โตตามฐานะและอำนาจ ลักษณะของการสร้างสุสานที่เป็นสถาปัตยกรรมสำคัญแห่งยุคก็คือพีระมิด ส่วนด้านจิตรกรรม ลักษณะงานจิตรกรรมของอียิปต์เป็นภาพที่เขียนไว้บนฝาผนังสุสานและวิหารต่างๆ สีที่ใช้หรือภาพที่ทำมาจากวัสดุธรรมชาติ โดยลักษณะงานจะมีรูปร่างเป็นแบบมีเส้นรอบนอกคมชัด จัดท่าทางของคนแสดงทำท่าอิริยาบถต่างๆ ส่วนด้านประติมากรรมของอียิปต์ มีตั้งแต่รูปแกะสลักขนาดมหึมาไปจนถึงผลงานอันประนีประนอมของพวกช่างทอง มักจะเป็นหินทรายเป็นสัดส่วนใหญ่ ประติมากรรมแบบลอยตัวมักทำเป็นรูปเทพเจ้าหรือรูปฟาโรห์ที่มีลักษณะคล้ายกับเทพเจ้า นอกจากนี้ยังทำเป็นรูปข้าทาสบริวารสัตว์เลี้ยงและสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆเพื่อใช้ประกอบในพิธีอีกด้วย นี่แหละอียิปต์
เฮ้ยอย่าตีกันอย่าตีกันหยุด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 อย่าตีกัน ไอ้สัตว์ใครเอามีดมามีดใครเอามีดเข้ามาวะเฮียกูโดนแทงไอ้เฮียช่วยด้วย
เฮ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอ ผมขนลุกนะเนี่ย
คนดูผมใหม่กูดิ มึงคิดว่าผมใหม่เป็นไงบ้างวะ
โอ้ยเฮียเอ้ยกูนึกว่าลานจอดฮอเฮียมึงตัดไปให้โรนัลโดเล่นบอลบนหัวเหรอ
ตอน เทพแห่งสงครามกำลังไล่ล่าพวกเราเหล่าเทพอยู่ เราควรร่วมมือกับเขายังไงดี เฮอร์คิวลิส ข้าอนุญาตให้เจ้าพูด
ผมว่าเราคิดแผนไว้สำหรับรับมือกรณีที่พวกเราเทพไม่สามารถดำรงอยู่ได้ ผมคิดว่าอารยธรรมโรมันเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ของเราครับ ทั้งสถาปัตยกรรมที่ใช้ ไม้ อิฐ ดินเผา หิน ปูน และคอนกรีต ในการสร้างสิ่งก่อสร้างที่เน้นให้ประชากรใช้ประโยชน์มากกว่าเพื่อเทพอย่างเทอร์เมที่เป็นโรงอาบน้ำสาธารณะหรือปงดูกาที่เป็นท่อส่งน้ำอีก ด้านจิตรกรรม ภาพทิวทัศน์ ภาพคน และภาพที่เกี่ยวกับสถาปัตยกรรม ก็มีการใช้แสงเงาที่ดี และกายวิภาคของมนุษย์ชัดเจน ซึ่งเขียนด้วยสีฝุ่นผสมกับกาวน้ำปูนและสีขี้ผึ้งร้อน และโมเสกซึ่งเป็นเทคนิคการสร้างภาพประดับด้วยเศษหินสี ซึ่งใช้กันอย่างกว้างขวางทั้งบนพื้นและผนังอาคาร ด้านประติมากรรมที่ได้รับอิทธิพลมาจากชาวอีทรัสกันและกรีกยุคเฮลเลนิสติก ก็แสดงถึงลักษณะที่ถูกต้องทางกายภาพ เป็นแบบอุดมคติที่เรียบง่ายแต่ดูเข้มแข็ง และประติมากรรมอีกชนิดหนึ่งที่เป็นที่นิยมอย่างประติมากรรมรูปนูนที่เน้นเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์
แบบนี้นี่เอง สมเป็นเทพที่รักมนุษย์อย่างเจ้าจริงๆ พูดแข็งชิบหาย
พูดจาไร้สมองสิ้นดี มนุษย์จะปราศจากเทพเจ้าได้อย่างไร
โอ้ ท่านพี่ มีอะไรจะพูดเหรอ
สถาปัตยกรรมกรีกของเรามีระบบโครงสร้างแบบเสาและคานเหมือนกับอียิปต์ โดยมีแผนผังเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าและฝาผนังที่ไม่มีหน้าต่าง แบ่งห้องหนึ่งถึงสามห้อง การสร้างเสาล้อมรอบอาคารและสนามมีจังหวะ ทำให้พื้นภายนอกสว่างและมีรูปร่างทรงเปิดกว่าของอียิปต์ มีขนาดไม่ใหญ่เกินไปและรูปทรงเรียบง่าย ในสมัยอาคาอิก สถาปัตยกรรมกรีกแบ่งเป็นดอริกและไอออนิก และต่อมามีแบบโครินเทียน ชาวกรีกนิยมผสมผสานทั้งสามแบบและตกแต่งด้วยการแกะสลักลวดลายและใช้สีอย่างน้ำเงินและสีแดงสำหรับฉากหลังและประติมากรรม ที่สำคัญคือวิหารพาร์เทนอนในกรุงเอเธนส์ เสาสามชนิดอย่างเสาดอริก เสาไอออนิก และเสาแบบคอรินเทียนก็แสดงให้เห็นถึงความยาวนานและการสืบทอดต่อของสถาปัตยกรรม ด้านจิตรกรรม มีภาพจิตรกรรมที่เน้นท่าทางและการกีฬา ซึ่งเป็นผลมาจากการจัดโอลิมปิก รวมถึงงานจิตรกรรมส่วนใหญ่ประดับบนภาชนะ เช่น แจกันหรือไห ส่วนด้านประติมากรรมเกี่ยวข้องกับศาสนาและเทพเจ้า มีลักษณะเป็นเทพเจ้า นักกีฬา และวีรบุรุษ แถมยุคหลังมานี้ รูปทรงมนุษย์มีความสง่างามมากขึ้น แสดงท่าทางธรรมชาติและมีการขัดผิวหินให้เรียบเนียน
ที่เห็นอยู่เนี่ยคือฮาเกียโซเฟีย ซึ่งเป็นตัวอย่างสำคัญของสถาปัตยกรรมไบเซนไทน์ในช่วงหลังจากการแยกโรมันตะวันตกและตะวันออก ฝั่งตะวันตกเนี่ยก็โดนคนเถื่อนบุก แล้วศิลปะก็กลายเป็นโกธิกอะไรไป ส่วนทางฝั่งตะวันออกเนี่ยก็ได้มีความเกี่ยวข้องกับศาสนาคริสต์และต่อมากรุงคอนสแตนติโนเปิลก็ได้กลายเป็นเมืองหลวงใหม่ของจักรวรรดิโรมันในปีพศแปดร้อยเจ็ดสิบ ทำให้มีการก่อตั้งจักรวรรดิไบเซนไทน์ขึ้น ซึ่งโดยการมีบทบาทของศาสนาที่มากขึ้นนี่แหละทำให้งานศิลปะเองก็ต้องเปลี่ยนไปด้วย แล้วก็ศาสนาที่พูดถึงอยู่เนี่ยคือศาสนาคริสต์นิกาย Eastern Orthodox นะ เดี๋ยวมันจะมีอีกหลายนิกายในอนาคต เพราะงั้นสถาปัตยกรรมในช่วงแรกเนี่ยมันก็จะมีความโค้งๆโดมๆ ผนังภายนอกอาคารก็จะถูกปล่อยเรียบๆทื่อๆ ผนังในอาคารก็จะประดับด้วยเศษหิน ซึ่งมีรากฐานมาจากสถาปัตยกรรมโรมันอีกทีหนึ่ง ถ้าเห็นภาพชัดๆก็คือเนี่ยทางซ้ายจะเป็นภาพโมเสกหรือการประดับด้วยเศษหินของโรมัน ส่วนทางขวาจะเป็นโมเสกของไบเซนไทน์ จะเห็นได้ชัดเลยว่าทั้งความละเอียดความสวยงามเนี่ยไบเซนไทน์อ่ะเหมือนเอาศิลปะโรมันมาตีบวกยับๆเลย โดยต่อมาเนี่ยคนในศาสนาก็ตีกันเอง โดยเขาก็ตีกันว่าเราจะสามารถสร้างรูปเคารพบูชาได้ไหม ก็มีการเถียงกันเรื่องการตีความคัมภีร์ จนทำให้มีการทำลายศิลปะไปช่วงใหญ่ๆเลย จนกระทั่งตีกันแล้วเนี่ยสุดท้ายสรุปการตีความพระคัมภีร์ได้ว่าสามารถสร้างรูปเคารพบูชาได้ แต่ห้ามเหมือนมนุษย์ เราก็เลยจะได้เห็นว่าศิลปะไบเซนไทน์เนี่ยจะไม่ได้พยายามแสดงความเป็นมนุษย์เหมือนกับศิลปะในยุคกรีก เรื่องราวของศิลปะก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับศาสนาเป็นหลัก จนทำให้ปัจจุบันเนี่ยถ้าอยากดูงานศิลปะไบเซนไทน์ก็สามารถหาดูได้ทั่วไป เคยสงสัยกันไหมว่าทำไมเขาถึงเรียกศิลปะสมัยฟื้นฟูศิลปะวิทยาว่าเรเนซองส์เรเนซองส์เนี่ยเป็นภาษาฝรั่งเศส ความหมายของมันตรงกับคำว่า rebirth หรือก็คือการเกิดใหม่ ซึ่งตรงกับนิยามของศิลปะในยุคนี้เลย ขอย้อนความกันนิดนึง เมื่อกี้บอกว่าจักรวรรดิโรมันแยกออกเป็นสองฝั่งคือตะวันตกและตะวันออกใช่ไหมฝั่งตะวันตกเนี่ยก็เจอพวกกลุ่มชนเจอร์แมนิกบุก จนเกิดเป็นเมืองเล็กเมืองน้อย ซึ่งไอการที่เกิดเป็นเมืองเล็กเมืองน้อยแยกกันอยู่แบบเนี้ยเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดระบอบฟิวดัลหรือระบบศักดินาสมาวิภักษ์โดยช่วงนี้แหละที่สื่อต่างๆในยุคปัจจุบันเรียกว่ายุคกลางหรือยุคมืดพอพูดถึงยุคกลางเนี่ยภาพในหัวก็จะเป็นอัศวินปราสาทหรือว่าขุนนางใช่ไหมเรียกได้ว่าโรมันตะวันตกในช่วงนั้นน่ะไม่มีความเป็นกรีกหรือโรมันเหลืออยู่เลยอ๋อแต่มีสิ่งหนึ่งที่เหลืออยู่นะพวกชนกลุ่มเจอร์แมนิกเนี่ยมันดันนับถือศาสนาคริสต์ว่ะ ด้วยความที่ศาสนาเนี่ยไปทั่วเลยแถมระบบการปกครองในช่วงนั้นน่ะก็ไม่เอื้อให้เกิดการคิดอีกทำให้ฝั่งยุโรปในยุคมืดเนี่ยเรียกได้ว่าแช่แข็งไปเป็นพันปีเลยจนกระทั่งเกิดสงครามครูเสดขึ้นทำให้พวกตะวันตกเนี่ยได้รู้ว่าฝั่งตะวันออกเนี่ยพัฒนาวิทยาการอะไรกันไปถึงไหนแล้วจนเกิดแรงกระเพื่อมครั้งสำคัญที่ต่อกันมาเป็นวงกว้างเลยในช่วงนั้นเนี่ยศาสนาจักรก็ใช้เงินไปกับการทำสงครามเยอะมากใช่ไหมซึ่งเงินเสียเสียเงินไปเนี่ยก็แพ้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 จนคนเริ่มตั้งความสงสัยแล้วว่าเอ๊ะ ไอพวกศาสนาจักรเนี่ยมันมีอำนาจจริงหรือเปล่าวะสงครามครูเสดเนี่ย ภาพในหัวก็จะเป็นโลกฝั่งตะวันตกสู้กับโลกฝั่งตะวันออกใช่ไหม แต่ที่ตลกคือ ในสงครามครูเสดครั้งที่สี่เนี่ย โรมันสองฝั่งตีกันเองโดยฝั่งโรมันตะวันตกเนี่ยเข้ามาปล้นโรมันตะวันออกจนได้เห็นถึงความสวยงามของศิลปะกรีกโรมันต่างๆที่เก็บไว้ในฝั่งตะวันออกแล้วก็มีการค้าขายต่างๆจนเกิดอาชีพพ่อค้าขึ้นซึ่งไอ้พ่อค้าเนี่ยก็ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยจนเรียกได้ว่าเป็นชนชั้นใหม่ในสังคมเลยทีเดียวทีเนี้ยพอพ่อค้ามีเงินมีอำนาจก็สามารถจ้างศิลปินให้วาดรูปให้ตัวเองได้งานศิลปะเลยไม่ได้ผูกกับศาสนาอีกต่อไปศิลปินในตอนนั้นเนี่ยนอกจากจะมีเงินแล้วยังได้สร้างงานศิลปะที่ไม่ต้องยึดติดกับกรอบเดิมๆของศาสนาจักรแล้วโดยถามว่าศิลปินพวกนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากไหนก็ไอศิลปะกรีกโรมันที่เก็บไว้ในฝั่งตะวันตกนั่นแหละเมื่อเกิดการฟื้นฟูภาษาโรมันกรีกและองค์ความรู้ต่างๆในยุคสมัยนั้นแล้วเนี่ยโลกตะวันตกก็ได้เข้าสู่ยุคเรเนซองส์อย่างเต็มตัว งานจิตรกรรมยุคนี้เรียกได้ว่ามีความโดดเด่นมาก ไม่ว่าจะเป็นโมนาลิซาของเลโอนาร์โด ดาวินชี หรือเป็นภาพการสร้างอดัมของไมเคิลแองเจโลที่วาดไว้บนเพดานโบสถ์น้อยซิสทีน โดยในยุคนี้ก็มีการค้นพบสิ่งสำคัญที่จะเปลี่ยนวงการศิลปะไปตลอดกาลเลยก็คือ การนำน้ำมันนินทรีย์มาผสมแทนไขในสีน้ำมัน ซึ่งมันทำให้สีแห้งช้ากว่าการใส่ไขปกติ แต่การที่มันแห้งช้านี่แหละทำให้มันสามารถเก็บรายละเอียดลงงานแก้ไขอะไรต่างๆ ได้เพียบเลย อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญที่เริ่มใช้กันในยุคนี้ก็คือเฟรมผ้าใบ เฟรมผ้าใบเนี่ยพกพาไปไหนสะดวกทำให้การขายงานหรือการสร้างงานเนี่ยเป็นไปได้อย่างสะดวกสบายและไม่ยึดติดอยู่กับผนังโบสถ์อีกต่อไป ถ้าให้พูดถึงงานประติมากรรมในยุคนี้เนี่ยคงไม่พูดถึงไมเคิลแองเจโลไม่ได้ เขาเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นนักแกะสลักที่ให้รายละเอียดกับสัดส่วนต่างๆ อย่างเหมือนจริง มีการจัดวางสัดส่วนต่างๆ อย่างซับซ้อน ตัวงานเป็นการลอกเลียนแบบให้คล้ายธรรมชาติ ซึ่งภาพจำส่วนใหญ่ของงานในยุคนี้ก็จะไม่ค่อยมีสีใช่ไหมเป็นสีขาวๆเรียบๆไป แต่จริงๆแล้วอ่ะในยุคนี้มีการนำหินต่างๆมาใช้ผสมกับโลหะสำริดเพื่อให้เกิดสีฉูดฉาดแค่ผลงานที่ดังๆอ่ะมันไม่ใช้สีกัน สถาปัตยกรรมในยุคนี้จะเน้นความสมมาตรความได้สัดส่วน การใช้รูปทรงเรขาคณิตก็อย่างที่บอกไว้ก็คือ มันจะมีการฟื้นฟูความรู้ในยุคกรีกโรมัน ซึ่งเป็นยุคของพวกนักคิดทำให้การใช้รูปทรงเรขาคณิตเนี่ยกลับมาบูม การวางโครงสร้างจะเป็นแบบมีแบบแผนไม่ว่าจะเป็นเสาหรือคานรับเสา โดยสถาปัตยกรรมเด่นๆเลยก็คือ วิหารเซนต์ปีเตอร์ และวิหารเซนต์พอล โดยหลังจากยุคเรเนซองส์เนี่ยศิลปะก็มีอิสระอย่างที่ควรจะเป็น จนเกิดเป็นลัทธิทางศิลปะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นลัทธิเฟอริซึมซึ่งเน้นความป่าเถื่อนรุนแรงของสังคมมนุษย์ ลัทธิฟิวเจอริซึมซึ่งเน้นความเป็นเครื่องจักรและความเป็นอนาคต ลัทธิเซอร์เรลิซึมที่เป็นภาพเหนือจริง ซึ่งเกินความรับรู้ของมนุษย์ ลัทธิ abstract ที่เป็นภาพเชิงนามธรรม ซึ่งยกระดับขอบเขตของงานศิลปะขึ้นไปอีก ลัทธิคิวบิซึมซึ่งเน้นรูปร่างเรขาคณิตในตัวงาน ซึ่งที่ดังๆเนี่ยก็เป็นพวกผลงานของปิกัสโซนั่นแหละ แต่เอาเข้าจริง จะยกความดีความชอบให้กับยุคเรเนซองส์อย่างเดียวก็ไม่ได้หรอก เพราะพระเอกจริงๆ คือกลุ่มคนพวกนี้ต่างหาก ในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า ศิลปินที่อยากสร้างงานศิลปะแล้วมีกินเนี่ยต้องถูกคัดเลือกจากสถาบันวิจิตรศิลป์แห่งฝรั่งเศส โดยถ้าหากผ่านเข้ารอบจะได้ไปจัดแสดงที่นิทรรศการศิลปะแห่งปารีสหรือ Salon des Paris ศิลปินในยุคนั้นก็พยายามกันอย่างสุดความสามารถ เพื่อที่จะให้งานได้ผ่านเข้าไปแสดงที่ซาลอน เพราะจะเรียกได้ว่ามันเป็นทางเดียวที่จะแจ้งเกิดเลยก็ว่าได้ แต่ปัญหาคืองานที่จะผ่านจากการคัดเลือกของซาลอนนั้นต้องเป็นงานที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ หรือไม่ก็เทพกรีกโรมันต่างๆ หรืองานที่ใช้แปรงเกลี่ยเป็นชั้นๆ จนเก็บงานละเอียดสุดๆเท่านั้นจนกระทั่งจักรพรรดินโปเลียนที่สามได้จัดนิทรรศการศิลปะตกรอบ ซึ่งมีศิลปินอย่างเอดัวมาเน่ซึ่งส่งงานไปคัดเลือกที่ซาลอนเหมือนกัน แต่ถูกคัดไปอยู่ในรอบตกรอบ โดยงานชิ้นนั้นมีชื่อว่า Ranches on the Grass โดยสิ่งที่ทำให้งานชิ้นนี้โดนโจมตีอย่างหนัก นอกจากการใช้แปรงที่หยาบเหมือนเขียนงานลวกๆแล้ว หญิงสาวแก้ผ้าอยู่กับชายในสวนสาธารณะในภาพ ซึ่งสามารถอนุมานได้ว่า เธอไม่ใช่เทพหรือเทวดา หรือบุคคลในประวัติศาสตร์แต่อย่างใด แต่เธอเป็นสาวขายบริการ ซึ่งเป็นอาชีพทั่วไปในฝรั่งเศสยุคนั้น แต่มันไม่มีใครเขาเอามาเขียนงานกัน แม้ภาพนี้จะโดนวิจารณ์ในแง่ลบอย่างหนัก จากนักวิจารณ์ แต่มันก็ได้ไปสะดุดตาศิลปินอีกคนหนึ่งที่มีชื่อคล้ายๆกันอย่างโกโมเน่ซึ่งจะเป็นศิลปินเลื่องชื่อในอนาคต โดยพวกเขาสองคนและศิลปินคนอื่นๆ ที่วาดงานคล้ายๆกัน ก็ได้จัดงานนิทรรศการแข่งกับซาลอน ซึ่งแม้จะได้นักขายงานต่างๆมา support แต่ทว่าการขายงานจนมีกำไรจริงๆ ก็ปาไปครั้งที่สี่นู่นเลย ประกอบกับผู้คนและนักวิจารณ์ในสมัยนั้น ก็เริ่มเบื่อสไตล์งานของซาลอนแล้วทำให้ซาลอนเสื่อมอำนาจลง ส่วนศิลปินที่เป็นกลุ่มของพวกโมเน่นั้น ก็กลายเป็นกลุ่มศิลปิน Impressionism ซึ่งมาจากคำวิจารณ์ในงานนิทรรศการครั้งแรกว่า งานของพวกเขาอ่ะไม่สามารถเรียกว่างานจิตรกรรมได้ เป็นได้เพียงแค่ความประทับใจหรือ impression เท่านั้น ศิลปินผู้ยิ่งใหญ่ระดับโลกคนหนึ่ง ที่ได้รับอิทธิพลจากลัทธิ Impressionism ก็คือเจ้าของภาพทานตะวัน และท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวอย่างวินเซนต์แวนโกะนั่นเอง